อันนี้จะเป็นมิติใหม่แห่งการรีวิวเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็ไปชี้ให้ดูเลยว่าจุดไหนคืออะไรบ้าง แล้วเราทำไปเพื่ออะไร ไปครับ เดี๋ยวผมปีนหลังคาไปให้ดู ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน เพราะฉะนั้นแผ่น flashing ก็จะมีหน้าที่ปิดรอยต่อระหว่างตัวบ้านกับเหล็กอาเสที่ติดฝั่งตัวบ้านเพื่อไม่ให้น้ำอ่ะย้อนกลับเข้าไปแล้วก็ไปหยดข้างในหรือว่าอะไรครับ หลังคาบ้านเนี้ยเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับ โดยที่ไซส์เหล็กทั้งหมดอ่ะจะเป็นเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล เหตุผลที่เราตั้งเสาฝั่งตัวบ้านเพราะอะไรรู้ไหมครับ หน้างานเนี้ยก็คือจะเป็นงาน on ground ปกติเลย เพราะว่าปัญหาที่เจอกันนะที่หลังคาฉีกและน้ำรั่ว ส่วนใหญ่ก็คือ กราบสวัสดีคุณเจ้าของบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ จากบริษัท ดี เอ็ม ที Construction ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านสิริเพชรจรัญ-ปิ่นเกล้านะครับ หน้างานนี้ครับได้รับว่าจ้างให้มาต่อเติมหลังคาหน้าบ้าน ปูเบื้องพื้น แล้วก็ห้องครัวหลังบ้าน โดยที่วันนี้ผมจะมาพามาดูงานหลังคาคร่าวๆก่อน เพราะว่าบางคนนะครับเขายังแบบ คิดไม่ออกว่าสมมติว่าถ้าเป็นงานหลังคาหน้าบ้านที่ใช้ไวนิลเป็นยังไงบ้าง หรือใช้เป็นเมทัลชีท พี ยู เป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะมีตัวเลือกสองตัวนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมหลักๆเลยนะครับ ส่วนหน้างานหลังนี้เป็นหลังคาไวนิลนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ารายละเอียดของไวนิลเป็นยังไงบ้างนะครับไปครับตามผมมาดูกัน ครับผมวันนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่องหลังคานะครับ โดยผมอธิบายก่อนหลังคาบ้านเนี้ยเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับ โดยที่ไซส์เหล็กทั้งหมดอ่ะจะเป็นเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ดูตรงไหนอย่างที่ผมบอกไปก็คือดูเหล็กกรอบด้านบนนะครับ จะเป็นเหล็ก turn กันสองชั้นเห็นไหมครับ จะเป็นเหล็กหก turn บนเหล็กสี่อีกทีนึงอันนี้คือจะเป็นไซส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ด้วยสไตล์ที่โชว์โครงหรือก็การเล่นเหล็กแปอะไรพวกนี้อันนี้เราจะให้คำนิยามว่าเป็นสไตล์หลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับ โดยที่สเปคเราครับจะมีระยะจันทันอ่ะอยู่ที่ at ระยะ at เก้าสิบไม่เกินเก้าสิบเซนอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าถ้าหาแล้วระยะมันอาจจะเลยนิดหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่หน้างานด้วยนะครับโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเหล็กแปเหล็กแปคือเหล็กเส้นคู่ครับที่วิ่ง ขนานกับตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะใช้เหล็กแปที่ระยะ at อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงห้าสิบ นะครับอันนี้ดูจากไหนว่า หกสิบถึงห้าสิบ ถ้าเป็นแปเดี่ยวอ่ะสำหรับพวกห้องครัวก็จะหกสิบแต่ถ้าเป็นแปคู่อย่างเงี้ยก็จะห้าสิบเพราะว่าในระหว่างคู่แปที่มันติดกันอ่ะมันก็จะมีของมันอยู่แล้วอีกสิบเซนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้ระยะนี้ พวกระยะตรงนี้ที่เราออกแบบมาคือป้องกันที่จะเพื่อไม่ให้แผ่นหลังคาหรือว่าตัวหลังคามันตกท้องช้างหรือว่าแบบเอียงหรือว่าอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเป็นสูตรสำเร็จเลยที่เราทำกันถ้าใครสนใจอยู่หรือว่าอยากเอาไปปรับ adapt หรือปรับปรุงใช้กับหน้างานตัวเองก็ไม่มีปัญหาครับก็สามารถทำเหมือนเราได้ครับจานจันทันเก้าสิบไม่เกินนี้นะครับแล้วก็แปรประมาณ ห้าสิบ หกสิบ แล้วแต่ว่าเป็นแปรคู่แปรเดียวนะครับโอเคครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการตั้งเสาฝั่งตัวบ้านแล้วก็ตั้งเสาฝั่งตัวหน้าบ้านใช่ไหมครับเหตุผลที่เราตั้งเสาฝั่งตัวบ้านเพราะอะไรรู้ไหมครับหน้างานนี้ก็คือจะเป็นงาน on ground ปกติเลยก็คือเป็นงานของ พื้นโครงการอะไรพวกนี้ครับที่ทำกันปกติอยู่แล้ว ทีนี้เราก็เลยตั้งตั้งเสาฝั่งตัวบ้าน เพราะเวลามันมีอนาคตมันมีการยุบตัวของพื้นของโครงการใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ดึงฉีกออกมาแล้ว เวลามันลงตัวหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะแบบลงตรงๆแล้ว เพราะเพราะว่าปัญหาที่เจอกันนะที่หลังคาฉีกและน้ำรั่ว ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ได้ตั้งเสาฝั่งตัวบ้านใช่ไหมครับ พอตัวเสาหน้าบ้านอ่ะทรุดลงหรือว่าตัวหน้าบ้านมันกดลงอ่ะ มันก็จะไปดึงไอ้ตัวแนวยึดเหล็กอเสที่ติดกับตัวบ้านนะให้ออกมา เพราะฉะนั้นก็จุดนั้นก็จะเป็นจุดที่ จะมีน้ำรั่วได้นะครับ โอเค แล้วก็อยากแนะนำหลักๆเลย ตรงนี้เผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่ใช่ไหมครับ ว่าจะเลือกเสาแผงหรือเสาเดี่ยวคู่หน้าดีหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าเสาแผงก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลย จะเป็นเสาแต่งอะไรเงี้ยครับ แน่นอนว่าเสาแผงอะครับ มันก็ได้ความสวยกว่าเสาเดี่ยวอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เรื่องการใช้งานจริงๆอะเราตั้งเพียงเสาเดี่ยวก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้า ตั้งเสาแผงเนี้ยมันก็จะมีโอกาสที่เสาคู่หน้าใช่ไหมครับ ตั้งแต่เสาตัวหน้าเสาตัวหลังเนี้ย มันจะเป็นตัวที่แบบคอยรับน้ำหนักจากหลังคาด้านบนถูกไหมครับ เพราะนั้นก็ไม่มีผลอะไรเยอะครับ ก็แค่เรื่องความสวยงามหลักๆนะครับ ถ้าถ้าผมแนะนำเบื้องต้นเลยนะครับ เผื่อบางเผื่อใครบางคนอยากจะ save งบหรือว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วอนาคตพอมีตังก็ให้ให้เขามาขึ้นเสาให้ใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้ โอเคครับ แล้วก็ชุดเสาแผงเนี่ยอยากแนะนำเลยนะครับ ถ้าสมมติสำหรับบ้านทาวน์โฮมใช่ไหมครับ ก็จะใช้เหล็กเป็นสี่สองอะ ต้นหน้ากับต้นหลัง เพราะว่าถ้าใช้สี่สี่บางทีมันจะดูแบบใหญ่ไป แล้วมันจะมีเรื่องของ พื้นที่การใช้งานหรือว่าอะไรเงี้ย บางทีถ้าจอดรถสองคันแล้วมันอาจจะแบบติดๆหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำเป็นแค่สี่สองก็พอ ส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วซอยเล่นลายเฉยๆอะไรเงี้ย อันนี้คือแล้วแต่หรือว่าใครอยากได้สามเส้นก็ได้ห้าเส้นก็ได้บอกเราได้เราทำได้หมดนะครับ แล้วก็เรื่องของจังหวะตัวคาดกลางเนี่ย อันนี้คือไม่มีผลอะไรนะครับ นี่คือแค่ความสวยงามเฉยๆใครจะไม่คาดกลางก็ได้ไปคาดบนกับคาดล่างอย่างนี้ก็ได้มีปัญหา โอเคครับก็เนี่ยจะเป็นสเปคหลังคาที่เราใช้กันปกติของหน้างานที่ลูกค้าต่อเติมกับเรานะครับ ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งสำคัญเลยนะครับ ที่ของเราเด่นๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของตัวรางน้ำรางน้ำเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ แต่เขาช่างเขาทาสีดำให้นะครับ ตัวรางน้ำเนี่ยจะมีขนาดกว้างท้องกว้างประมาณแปด แปดนิ้วหรือ ยี่สิบ เซนนะครับ ส่วนความสูงของปีกรางที่ขึ้นไปก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกใช้เหล็กไซส์ไหน ถ้าเป็นไซส์ M เนี้ยมันก็จะสูงแค่ตามแนวเหล็กอเสเฉยไซส์ M ก็เหล็ก สี่สอง ใช่ไหมก็สูง สี่ นิ้ว ถ้าไซส์ L ก็เป็นเหล็กอเสหกนิ้วก็สูง หก นิ้ว ถ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็ สิบ นิ้วใช่ไหมครับเพราะเป็น สี่ กับ หก ก็ปีกก็จะสูง สิบ นิ้วอะไรประมาณนี้ครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ เพราะไม่ต้องตกใจนะครับ เห็นที่เหมือนเป็นเรียบเนียนสีดำไปกับโครงอันนี้คือเราทาสีนะครับ เผื่อใครแบบว่าไม่ชอบหรือว่าอะไรอยากให้เห็นโชว์เป็นสแตนเลสก็บอกเราได้เหมือนกันเราทำได้หมดนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นแผ่นของหลังคาไวนิลอะครับ ก็จะเป็นท้องเรียบสีขาวอะไรประมาณนี้แหละครับ เพราะอ้าวเดี๋ยวอาจจะมีขอแง้มดูนิดนึงฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างๆเนี่ยจะเป็นแผ่นอ่า metal sheet พี ยู นะครับ ครับแผ่น metal sheet พี ยู ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นท้องสีขาวประมาณนี้ ก็ให้คุณเปรียบเทียบเอาละกันว่าคุณชอบแบบไหนระหว่างเมทัลชีทกับไวนิลแต่ว่าเรื่องราคาก็ต่างกันพอประมาณอยู่นิดนึงครับเพราะว่าด้วยวัสดุการทำแผ่นหรือว่าการเก็บเสียงหรือความร้อนเนี่ยก็จะต่างกันอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับพวกแผ่นเมทัลชีทเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าสมมุติว่าเวลาฝนตกใช่ไหมครับข้างล่างอ่ะเบาแน่แต่พอเป็นข้างบนอ่ะมันก็จะมีเสียงแบบเปาะแปะเปาะแปะบ้างถ้าติดกับบริเวณห้องนอนอะไรเงี้ยแต่แผ่นไวนิลก็คือทั้งบนทั้งล่างอ่ะคือจะเป็นเหมือนกันหมดเลยก็เสียงข้างล่างเก็บข้างไหนข้างบนก็เก็บประมาณนั้น นะครับเรื่องของหลังคาหน้าบ้านก็จะมีประมาณนี้อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงครับถ้าคุณทำหลังคาหน้าบ้านที่มันเป็นพวกตั้งเสา on ground หรือว่าตั้งเสาอะไรต่างๆอ่ะก็ขอแนะนำเรื่องของการหล่อตีนเสานะครับเพราะว่าการหล่อตีนเสาเนี่ยจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเหล็กตัวล่างนะครับเพราะเหล็กตัวล่างเนี่ยจะมีเรื่องของ น้ำที่ล้าง รถหรือว่าอะไรเนี่ยที่มันจะอาจจะไปโดนอะไรมันอาจจะเกิดขึ้นสนิมอะไรอย่างนี้ได้พอเราหล่อตีนเสาอ่ะมันก็จะเป็นปูนที่อมตีนเสาไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครทำหลังคาอยู่และตั้งเสาก็แนะนำเป็นหล่อตีนเสาด้วยนะครับ โอเคครับแล้วก็ขอแถมปิดท้ายนิดนึงอันนี้จะเป็นมิติใหม่แห่งการรีวิวเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ไปชี้ให้ดูเลยว่าจุดไหนคืออะไรบ้างแล้วเราทำไปเพื่ออะไรโดยเฉพาะคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของแผ่น flashing ว่ามันมีหน้าที่ยังไงและติดตั้งยังไงนะครับไปครับเดี๋ยวผมปีนหลังคาไปให้ดูไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนตามไป ครับผมแล้วเราก็ warp กันขึ้นมาอยู่บนหลังคาแล้วครับนี่ครับจะเป็นหน้าตาของแผ่นไวนิลใช่ไหมครับแผ่นไวนิลเนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นตัวน็อตที่ยิงยึดกับเหล็กแปเลยถูกไหมครับเพราะว่าเวลาเราประกบแผ่นกันอะน็อตอะมันจะซ่อนอยู่อยู่ในแนวประกบมันอีกทีหนึ่งมันจะมีตัวยึดข้างในของมันอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของแผ่นไวนิลแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่ที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของแผ่น flashing flashing อาจจะเป็นตัวนี้เห็นไหมครับ แผ่น flashing ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่คอยติดยึดกับตัวบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ให้ปีกหรือว่าปลายของมันอะยื่นลงมาบนหลังคาตรงเนี้ยการเวลาสมมติว่าถ้าฝนตกแรงๆใช่ไหมครับเวลาน้ำมันสาดหรือกระเด็นเข้าไปอ่ะมันมีโอกาสที่น้ำอาจจะไปเข้าตามร่องเหล็กหรือว่าตรงนู้นได้เพราะฉะนั้นแผ่น flashing ก็จะมีหน้าที่ปิดรอยต่อระหว่างตัวบ้านกับเหล็กอาเสที่ติดฝั่งตัวบ้านเพื่อไม่ให้น้ำอ่ะย้อนกลับเข้าไปแล้วก็ไปหยดข้างในหรือว่าอะไรครับอันนี้สำคัญมากเพราะเวลาสมมติถ้าเกิดมีอาการแบบว่าทรุดตัวของหลังคาหรือว่าอะไรเงี้ยมันแผ่น flashing อ่ะมันก็จะมีระยะในการยืดหยุ่นของมันได้ถูกไหมครับมันก็จะแบบขยับตามไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครทำหลังคาหน้าบ้านหรือหลังคาตรงไหนก็แล้วแต่ก็ติดแผ่น flashing เงี้ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำย้อนกลับเข้าไปแล้วก็ประหยดภายในตัวบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องช่วย insert ไปดูตรงนี้เป็นแผ่น flashing ใช่ไหมครับ พอเราไปฝั่งนู้นอะ เนี่ยจะเป็นแผ่น metal sheet เห็นไหมครับแผ่น metal sheet ก็จะเป็นลอนประมาณนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าเราก็จะเห็นพวกแนวน็อตที่มันยิงอย่างเงี้ยครับตลอดแนวไปหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าได้ความรู้ไปมากแค่ไหนหรือว่าเอาไปใช้กันยังไงได้บ้างนะครับแต่ผมลงทุนมากเลยขึ้นมาอยู่บนหลังคา หวังหวังว่าคุณลูกค้าหรือคุณลูกบ้านทุกท่านจะชอบนะครับถ้าอยากดูมุมไหนอีกหรือว่าอะไรเงี้ยก็มาแจ้งกันได้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับถ้าผมขึ้นไปได้นะ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับอ๋อนี่นะครับมองเห็นชัดๆเลยไหมครับ ปีกรางน้ำเราจะสูงเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเดินมาให้ดู เอ้ยจะร่วงไหมวะเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นแนวรางน้ำใช่ไหมครับ เนี่ยเป็นแนวรางน้ำหมดเลย แล้วปีกรางน้ำมันเราก็พับขึ้นมาให้ถึงจุดนี้เลย นะครับ เพื่อที่จะให้เวลาน้ำลงเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะได้แบบว่าไม่กระเด็นหรือล้นออกรางหรือว่าอะไรเงี้ยครับ โอเค แล้วก็แนวแผ่นหลังคาเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งแนวแผ่นหลังคาเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ เวลาคุณทำอ่ะให้แผ่นหลังคายื่นออกมากึ่งหนึ่งของรางน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้แผ่นนะครับเป็นตัวช่วยไม่ให้เรื่องของการย้อนกลับรางหรือว่าอะไรเงี้ยครับ เวลาฝนน้ำฝนเยอะๆใช่ไหมครับ มันจะได้แบบว่าลงมากึ่งกลางรางเลย เพราะบางทีอ่ะถ้ามันยื่นแค่สุดขอบเหล็กอ่ะมันมีโอกาสที่น้ำอ่ะมันจะย้อย กลับเข้าไปข้างในแล้วก็ไปเป็นรอยน้ำหยดได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำหลังคาอยู่ก็บอกให้ช่างครับเขา ยื่นแผ่นเข้ามาให้ถึงกลางรางน้ำประมาณนี้ อันนี้คือวิธีที่จบที่สุดนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ โอเค ครับ ครับคนเดินสบายครับไม่มีปัญหาเมื่อกี้ผมแค่ฟอร์มเล่นเฉยๆ act เฉยๆครับนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ คนเดินได้ด้วยระยะจันทันด้วยระยะแปที่เราออกแบบมานะครับ เดินตรงไหนก็ได้ ใช่ไหมครับ นี่ครับประมาณนี้ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปสรุปคลิปกันว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็มีรายละเอียดอะไรที่หลักๆ ที่เราต้องแบบดูนะครับสำหรับงานที่ต่อเติมหลังคาหน้าบ้าน ไปครับ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการพามารีวิวเรื่องงานหลังคาหน้าบ้านนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจอยู่อยากต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านนะครับ เพื่อดูแลรถของท่านหรือว่าเพื่อไม่ให้แดดมันเข้าบ้านเยอะเกินไปหรือเพื่อใช้สิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกการใช้งานของตัวบ้านนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ เรามีทั้งหลังคาทุกแนวครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์โมเดิร์นหรือสไตล์แบบว่าฝ้าระแนงปิดอะไรเงี้ยเราทำได้หมดเลยนะครับ ขอให้คุณติดต่อเข้ามาหรือทักกันเข้ามาปรึกษาสอบถามกันก็ได้นะครับ โดยที่หน้างานหลังนี้เห็นไหมครับ ก็เป็นเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล ที่ผมแนะนำไปต้นคลิปเสาแผงนี่คือตาม step ตามสูตรของบ้านทั่วไปเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่บริษัท ดี เอ็ม ที Construction and Building นะครับ เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานหลังคาหน้าบ้านอย่างบ้านนี้ หรือว่างานต่อเติมห้องครัว งาน renovate ทาสีภายในภายนอก หรืองานแก้ไขซ่อมแซมจุดต่างๆ หรือว่าอะไรนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็ฝากติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube TikTok เราทำหมดเลยนะครับ คลิป Reel คลิป Short อะไรเงี้ยเรามีหมดเลย ตรงนั้นก็จะมีเรื่องเนื้อหาสาระต่างๆ แยกออกไปอีกให้คุณผู้ชมได้ดูแบบว่าเป็นแบบกระชับกระชับ หรือว่าดูแบบว่าเข้าใจง่ายโดยเป็นเรื่องๆไปหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ถ้าใครสนใจหรือว่ามีตรงไหนสงสัยก็สามารถพิมพ์รายละเอียดต่างๆทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่า ในแอดแอดมาทาง ไลน์ แอดเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ทั้งหมดเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับ เหมือนฟรีทีวีไหมฉากเปิดตัวเมื่อกี้ ฉากปิดตัวเมื่อกี้ โอเคครับเพื่อผมได้เป็นดาราเขาบ้าง ครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ผมไปรีวิวก็ได้นะครับ ผมยินดีรับหมดเลย แต่ว่าทำได้อีกเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไปจริงๆนะครับ สวัสดีครับ